ค่ะวันนี้แมคโครมาขุดสระที่นาน้องเหนือนะคะ ยังไม่เสร็จเลย ดูน้องเหนืออยู่บนกองดินแล้ว อยู่บนกองภูเขาน้องเหนือบ๊ายบายและสมุน แมคโครเดี๋ยวแม่มินพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆเลย ไม่ขึ้นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่ต้องลงมาลูก น้องเหนือจะให้แม่มินขึ้นไปแม่มินขึ้นไปไม่ได้ เดี๋ยวแม่มินพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆเลย แมคโครคันใหญ่น้องๆเคยขึ้นขี่กันไหม ไปแล้ว
จับขึ้นมาตรงนี้
อะไรครับ
มาตรงนี้
โอ้โห
มาจับให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จ๋าเดินไปนู่นน่ะไปดูใกล้ๆนู่น รถพักเมื่อย น้องเหนือไม่ไปลูกไม่ไปไม่ไปพอแล้ว ทำอะไรทำอะไร ฮะ ทำท่าอะไรน่ะ
รถมา
เต้นให้ดูหน่อยทำท่าไอรอนแมนเต้นให้ดูหน่อยเร็วเต้นให้ดูหน่อยเร็ว
ไอ้รถแดง
เอาขึ้นไปโอ้โหไปบนภูเขาสูงเลยกองหิน สูงมาก ตกไหม ตกสระเลยนะ
โยน หลับ
กิ้งเลยอ่ะอย่าโยนลงไปสิลูก
อย่ากิ้งนะ
กิ้งเลยนะ
อันตรายหน้าเลยนะ
ใช่
อันตรายลงแบบ
ใช่ โอ้โหแมคโคร ขุดสระยังไม่เสร็จเลยครับอ่ะน้องเหนือทำอะไรนะลูก
อาจจะเบิด
ไม่โยนนะมันจะโดนหัวพี่เต้นะ ลมเย็นจังเลย โอ้โหลมเย็นมากเลยอ่ะน้องเหนือตกสระนะระวังนะ โอ้โห น้องเหนือมันจะตกนะลูก น้องเหนือมาลาเพื่อนๆแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องเหนือสมุทรต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามให้น้องเหนือสมุทรด้วยนะ น้องเหนือบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว